English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X ทำไมเป็นเชฟแบบนี้ เห็นใครกำลังจะทำอาหารหรือว่ากำลังจะทานอาหาร แล้วจะบอกกับเขาว่าอย่าใส่เกลือเยอะ Go easy on the salt. Go easy on the salt. อย่าใส่เกลือเยอะนะ อ๋อ โต๊ะ3ไม่ใส่ผงชูรสใช่ไหมคะ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ค่ะ ผงชูรส MSG MSG ผงชูรส และเวลาที่จะสั่งอาหารและอยากจะบอกทางร้านว่าไม่ต้องใส่ผงชูรส no MSG please. No MSG please. ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ โต๊ะ3ไม่ผงชูรสนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ